สวัสดีครับ พบกับผมโอ๊ตนะครับ คลิปนี้เป็นคลิป ที่ 3 เราจะมาสรุปวิเคราะห์ราคาเหรียญ Cryptocurrency และข่าวสารเศรษฐกิจนะครับ โอเค ก่อนที่เราจะไปดูข่าวเรามาดูราคานิดนึงนะครับ ราคาบิทคอยน์ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ 1,077,000 นะครับ ก่อนหน้านี้ผมพูดตรงๆนะก่อนหน้านี้ผมทำไป2คลิปแล้ว ทีนี้โปรแกรมมันไม่บันทึกให้ผม ผมทำตั้งแต่ก่อนหน้านี้ประมาณสักชั่วโมงที่แล้วอ่ะ นี่มานี่ก็คลิปที่3แล้วที่ผมอัดเนี่ยครับ ผมก็เลยต้องมีการเปิดหน้า OBS ขึ้นมาหน่อย เพราะว่าผมกลัวเดี๋ยวมันไม่บันทึกให้ผมอีก ผมต้องมานั่งพูดใหม่ครับนั่นแหละ โทษทีนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูข่าวดีกว่า เอ้ย ดู ราคาดีกว่า โอเค เนี่ย แล้วตอนนี้ราคาล่าสุดอยู่ที่ 1,077,000 นะครับ และช่วงเช้าเนี่ย ผมย้อนกลับมานิดนึงนะ ช่วงเช้ามาช่วง 10 โมงอ่ะ มีการเทราคาลงมายาวมากครับ สาเหตุเกิดจากอะไรใช่ไหม ทำไมถึงต้องเทราคาแบบนี้เนี่ย ผมจะพาไปดูข่าวนิดนึงนะครับ โอเค เนี่ย ตอนเนี้ย คือตอนเนี้ยอยู่ที่หน้าเว็บ CNBC นะครับ ก็คือคุณเจอโรม พาวเวลนะ ก็คือเนี่ยแกอีกเช่นเคยอ่ะ ก็ประธานธนาคารกลางสหรัฐนะ แกก็มีการออกมาให้ถ้อยคำแถลงเกี่ยวกับนโยบายของธนาคารและประเทศของเขานะครับ แล้วก็การ ลงทุนว่าเนี่ยจะมีการเพิ่ม QE หรือเพิ่มดอกเบี้ยไหม ก่อนหน้านี้ช่วงเช้าเนี่ยหรือว่าเมื่อวานเนี่ยดอลลาร์มันแข็งมากครับ แข็งจนตลาด Cryptocurrency แล้วเนี่ย คือลงอะครับ ลงทั้งวันทั้งคืนนะ ลงไม่ไปไหนครับ ขึ้นไม่มาก ลงอีก ขึ้นไม่มาก ลงจนช่วงเช้า ขึ้นไปอีกระดับนึงก็ลงยาวมาเลยครับ เนี่ยแต่ว่าเพิ่งมาได้ขึ้นเอาช่วงเนี่ยประมาณสัก4โมงกว่าๆเนี่ยครับ เกิดจากอะไรใช่ไหม ทำไมถึงขึ้นใช่ไหมครับ เพราะว่าคุณเจโรมให้ถ้อยคำแถลงบอกว่าเนี่ยตอนเนี้ย ไอ้ดัชนีผู้บริโภคของเราอะตอนนี้มันสูงขึ้นมากที่สุดในประวัติศาสตร์ เนื่องจากว่าสหรัฐมีการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยการพิมพ์เงินออกมา จนตอนนี้เงินมันล้นโลกนะ ล้นจนแบบเฟ้อมากอะ มีการกระตุ้นเศรษฐกิจ เพราะว่าเกิดจากว่าไม่มีตัวเลขในการจ้างงานของภาคการเกษตรของสหรัฐ หรือพูดกันเข้าใจง่ายก็คือว่า คือตอนนี้ไม่มีงานให้เขาทำครับสหรัฐอะ ก็เลยต้องกระตุ้นด้วยการพิมพ์เงินออกมาเพื่อแจกจ่ายให้กับประชาชน นั่นนะครับ ทีนี้ก็ส่งผลให้ตอนนี้ คือประเทศของเขาว่าเรื่องเงินเฟ้อและมีการจับจ่ายใช้สอยมากขึ้นในการพิมพ์เงินมาแจกประชาชนนะครับ ก็เลยทำให้ตอนนี้เงินดอลลาร์ต้องอ่อนค่าลงมา เพราะถ้าเขาไม่อ่อนอะ ตลาดต่างๆ ตลาดอื่นทุกตลาดที่มันสวนทางกับ ตลาดของสหรัฐหรือตลาดเงินดอลลาร์นะมันจะพัง เพราะว่าตอนนี้คริปโตเราเองก็รออย่างเดียวคือรอดอลลาร์มันจะอ่อนไม่อ่อน สุดท้ายก็อ่อน เพราะว่าจากการที่คุณเจโรมให้ออกมาให้ถ้อยคำแถลงนะครับ นี่แหละก็เลยเป็นสาเหตุที่ดอลลาร์ทั้งแข็งและอ่อนเกิดจากเนี่ยครับนโยบายของรัฐ ของธนาคารกลางนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูข่าวทองนิดนึง เหมือนที่ผมบอกไปเมื่อกี้ก่อนหน้านี้ก็คือทองมันขึ้นไม่หยุดเลยใช่ไหมจนว่ามีทองขึ้นเพราะดอลลาร์แข็งทองมันเป็นตัวต้านเงินเฟ้ออยู่แล้วครับโดยหลักของมันอยู่แล้ว คือเมื่อไหร่ที่ดอลลาร์อ่อนทองจะลง ดอลลาร์แข็งทองจะขึ้นมันเป็นปกติอยู่แล้วครับมันเป็น fund flow ของระบบการลงทุนนะฮะแต่มันก็ไม่เสมอไปนะมันก็เป็นแค่ช่วงนะครับยิ่งช่วง ตลาดหมีหรือตลาดขาลงแบบเนี้ย ตลาดที่ว่าเงินเฟ้อมากๆเนี่ยตอนนี้ทองก็ ยังคงทรงตัวและบวกกับตอนเนี้ย มีสายพันธุ์เดลต้าใหม่ขึ้นมาก็คือโควิด -19 อ่ะ มีสายพันธุ์เดลต้าขึ้นมาก็เลยทำให้คนอ่ะ หันมาถือทองคำมากขึ้นเพราะว่า คนไม่มั่นใจในการถือครองเงินสดยิ่งมาสหรัฐยิ่งมีการพิมพ์เงินออกมาเยอะๆแบบนี้อีกแล้วทำให้เงินเฟ้อคนยิ่งหันถือทองมากขึ้น ก็เลยทำให้ราคาทองอ่ะ เพิ่มขึ้นไปแต่ก็ขึ้นได้ไม่มากครับก็คงเนี่ย ก็หลุดลงมาครับหลังเนี่ยหลังมีข้อมูลเงินเฟ้อออกสกัดไว้นะฮะนี่แหละก็เลยทำให้ ทอง ทองก็คือ เบรกอะครับราคาเบรก โทษทีครับพอดีเจ็บคอพูดมาก่อนหน้านี้2คลิปแล้ว โอเคนี่เห็นไหมผมให้ดูตอนนี้เราอยู่ใน Trading View นะดูราคาทองเห็นไหมเนี่ย คงมีการขึ้นมาตลอดเลยนะครับ ตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันเนี้ยช่วงเย็นเนี่ย ช่วงค่ำนี่ก็ว่าได้ครับแล้วได้มีการย่อตัวลงมาแล้วตอนนี้เขากำลังขึ้นไปอีกแล้วรอบนึงแล้วครับ เกิดจากเนี่ย ดัชนีของสหรัฐแล้วก็ตัวเลขเงินเฟ้อและตัวเลขต่างๆที่เกี่ยวกับตลาดเงินนะครับ นี่แหละมันก็เลยทำให้ทองคำและตลาด Cryptocurrency เราอ่ะมันผันผวนตามไปด้วย โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกข่าวหนึ่งนะเป็นข่าวของ BNB นะ เพราะว่าอีกไม่กี่วันเนี่ยก็จะมีการครบกำหนดในการเผาเหรียญ BNB แล้วในรอบ3เดือน1ครั้ง แต่เนี่ยทีเนี้ยไอ้เจ้าของ ของ BNB นะก็คือเนี่ยครับของแกเนี่ย คนใส่แว่นเนี่ยครับพี่ตี CZ เราเนี่ย ก็คือแกออกมาบอกว่าตอนนี้ตลาดมันเป็นตลาดขาลงหรือว่าตลาดหมี ทีนี้ราคา เหรียญนะอาจจะไม่สูงเหมือนครั้งก่อนๆที่ผ่านมาก็คือหมายถึงในการเผาเหรียญนะก็คือ สมมุติ1ล้านเหรียญ แล้วทีนี้การขุดมันขุดออกมาเกิน1ล้านเหรียญแล้วทีนี้แกต้องการเผาเหรียญให้เหลือ1ล้านหรือ9แสน ก็คือมีการเผาเหรียญเพิ่มมูลค่าของเหรียญนั่นนะครับนั่นแหละ ก็เลยทำให้ตอนนี้ แกเองออกมาทวิตเตอร์ว่าเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าตอนนี้เศรษฐกิจเงินเฟ้อและบวกกับ ตลาดที่มันซบเซาอาจจะไม่ราคาอาจจะไม่สูงขึ้นเหมือนครั้งก่อนๆที่ผ่านมานะฮะ ทีเนี้ยแฟนๆของ BNB ที่เขาถือครองเขาก็ตั้งหน้าตั้งตารอว่าเนี่ยเดี๋ยว จะมีการเพิ่มไหมจนว่าพี่ตีแกออกมา ทวิตเตอร์ว่าเนี่ยเดี๋ยววันที่ 15 ถึง 18 เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าราคาจะขึ้นไหมแต่ก็ยังทิ้งท้ายว่าเนี่ยตอนนี้ราคามันเป็นตลาดหมีนี่เห็นไหมสถานการณ์ตลาดหมีในปัจจุบันยังคงซบเซาติดต่อกันมากกว่า2เดือนแล้วคือตั้งแต่เดือนพฤษภาครับต้นเดือนอ่ะ นั่นแหละก็เลยทำให้ แกออกมาทวิตเตอร์ออกมาบอกกับแฟนๆสาวกของเขาเนี่ยราคาจะไม่เหมือนเดิมนะแต่อันนี้ก็ต้องไปดูอีกว่าแรงซื้อ จะเท่าเดิมไหมหรือว่าน้อยกว่าเดิมนะครับเพราะมันก็มีมันเชื่อมโยงกันหมดครับมันเกี่ยวข้องกันหมดนะ โอเคเดี๋ยวทีนี้เราไปดูราคาเข้านิดนึงนะ ของ ราคาไทยในเว็บ Bitkub นะครับ ไปเร็วๆเลยนะเพราะว่าผมเจ็บคอแล้วพูดมา2คลิปแล้ว <laughs> โปรแกรมมันไม่บันทึกให้ผมครับผมกดบันทึกก็แหละแต่ไม่รู้ว่ามันเป็นอีท่าไหนมันพอไปเปิดพอกดบันทึกกลับบันทึกปิดก็คืออยู่ดีไปดูคลิปเอาคลิปไม่มีฮะ โอเคไปเร็วๆเลยนะ บิทคอยน์ตอนนี้ ราคาเข้าเลยนะประมาณสักไม้แรกเนี่ยครับ เฮ้ย โทษทีครับโทษที BNB ครับไม้แรกนี่คือเข้าประมาณสัก989880นะครับ BNB ไม้แรก อีกไม้นี่มันถึงไหม เอาเป็นอีกไม้หนึ่ง9937นะครับแล้วก็ ไม้สุดท้ายนี่เอาเป็น9633นะครับต้องขอโทษด้วยนะครับพอดีมันสลับกันไปสลับกันมาเพราะว่า คือก่อนหน้านี้ผมอัดไปอ่ะ ประมาณเกือบชั่วโมงครึ่งครับที่นั่งพูดอยู่ผมก็เข้าใจว่ามันอัดให้เราเนี่ยปกติมันอัดให้ไงครับเพราะผมใช้ปุ่มลัดใช่ไหมทีนี้ไปมาเอาพอมาเปิดดูเอ้าไม่มีคลิป ต้องมานั่งไล่มาอีก โอเคเดี๋ยวไป Bitcoin นะ ไปเร็วๆเลยนะครับเพราะนี่มันก็ดึกแล้วด้วยมันตี 1แล้วเดี๋ยวกลัวเพื่อนๆจะเข้าไปเทรดไม่ทันนะ โอเค Bitcoin นี่ผมดู volume นิดนึงนะ บิทคอยน์นี้ไม้แรกเลยนะ 1,064,000 ครับ 1,064,000 นะแต่เพื่อนๆน่าใจว่าเดี๋ยวมันลงลึกมาอีกโอเคเอาไม้ที่2มาเลย ไม้ที่2นี้ 1,058,000 หากเพื่อนๆก็มั่นใจว่าเดี๋ยวมันจะลงอีกนะโอเคอีกไม้นึงไปเลยครับ 1,052,000 หรือ 1,050,000 ก็ได้ครับ นั่นแหละ โอเคอีเธอเรียม ไปเร็วๆนะครับเพราะว่าผมเจ็บคอด้วยตอนนี้พูดมา2คลิปแล้วไม่บันทึกให้ผมเฉยเลยผมก็เอาต้องมาไล่คลิปใหม่อีก แต่ก็ไม่เป็นไรครับคือผมก็ตั้งใจจะมาพูดให้เพื่อนๆอัดคลิปให้เพื่อนๆได้ดูนะฮะ โอเคไป อีเธอเรียม นี้ไม้แรกนี้ 64,300 นะ ไม้ที่2นี้เดี๋ยวผมขอดู ไอแนวรับแนวต้านนี่นะ แนวต้าน อุ้ยไม้ที่2นะ ไม้ที่2นี้ เดี๋ยวนะ แนวต้านไม้ที่2 63117ครับ แล้วไม้สุดท้าย มันหลุดถ้ามันหลุดไม่ลงนี่นะครับไม้สุดท้าย60300ครับ ไปเร็วๆนะผมขอไม่กี่เหรียญนะครับเอาเหรียญหลักๆแล้วกันนะ Cardano คาร์ดาโน ADA ช่วงนี้ก็ ตลาดซบเซากันหมดนะครับ เทรดระยะสั้นดีกว่า แต่ถ้าใครคิดว่า มีเงินเย็นแบบเยอะๆก็สามารถเข้าไปช้อนไว้ได้ก็ช้อนเก็บไว้ เพราะว่าผมมั่นใจว่าตลาดมันมีขึ้นก็ต้องมีลง มันจะลงตลอดเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วครับ ถ้าหากมันลงตลอดก็คือตลาดทั้งโลกก็พังหมดนะครับ เงินก็ไม่หมุนไปไหนครับ เงินก็อยู่กองที่เดียวกันหมดนะครับ โอเค ADA นี้ไม้แรก 41 บาทนะ 11 บาท 30 11 บาท 30 11 บาท 30 40.4 แล้วก็ไม้สุดท้ายนี้ ท้ายนี้ 39.5 ครับ โอเค Dogecoin มาสุดท้าย Dogecoin นี้ยังคงทรงๆแบบเรื่อยๆนะครับ ก็คือขึ้นตามพี่ใหญ่บิทคอยน์เขานะ Dogecoin นี้ไม้แรกก็เป็น 6.4 ครับ 6.4 6.2 แล้วก็ เดี๋ยวนะ 6.4 6.2 6.2 มันดูมันไปชนโลนะครับ ต้องดูโลต่ำก่อน 6.2 แล้วก็ 5.9 ครับ Dogecoin โอเค เดี๋ยว โอเคเสนอไปราคาต่างประเทศกันนะครับ ไปเร็วๆเลยนะ เพราะนี่มัน ผมก็จะประมาณอัดคลิปให้ เวลาน้อยที่สุดนะครับ เพื่อว่าจะได้ไม่พลาดราคา เพื่อนๆจะได้เข้าไปเทรดได้นะ โอเค Bitcoin สักครู่นะครับ Bitcoin Bitcoin ไม้แรกนี่เลยไปนะ 32,000 ครับ 300 นะ 32,300 คือตอนนี้เราลุ้นอย่างเดียวครับ อย่าให้มันหลุด 30,000 และ 28,000 หากหลุดลงมานี่คือลงอีกเยอะนะครับ ลงลึกเลย โอเคครับ มา Bitcoin 31,900 ครับ แล้วก็ตั้งไว้เลยเอามาหนึ่งลึกๆเลย 31,600 Bitcoin BTC โอเค Ether Ethereum เดี๋ยวนะผมหาแป๊บนึง Ethereum โอเค Ethereum อยู่นี่ครับ ยังคงชะลอตัวนะ เนื่องจากว่าตอนนี้ขึ้นนิดนึงนะ เพราะว่าธนาคารกลางไม่ขึ้นดอกเบี้ยแล้วนะ โอเค Ethereum ไปเร็วๆเลยนะครับ ไม้แรกนี่ 1947 1947 อย่าไปอะไรให้มันมากมายครับไอ้ Cryptocurrency ครับ เราดูปัจจัยพื้นฐานเป็นที่ตั้งก่อนปัจจัยพื้นฐานหลักก่อน ถ้าข่าวดีเหรียญขึ้นถ้าข่าวไม่ดีเหรียญลงมันเป็น ก็เรียกว่าอะไรทาง ไอ เศรษฐศาสตร์นะครับรัฐศาสตร์เศรษฐศาสตร์นะครับก็คือ มันเป็น อุปสงค์อุปทานแล้วก็เป็นคือว่าง่ายๆคือถ้าข่าวดีเหมือนเราอะพอมีข่าวดีใครก็ดีใจใช่ไหม ได้เหรียญก็ต้องขึ้นถ้าข่าวไม่ดีเขาก็ กังวลกันมันก็ต้องลงอยู่นะครับเป็นธรรมดา โอเคไป เร็วๆนะ เมื่อกี้เท่าไหร่นะครับเมื่อกี้1940 1940 1911แล้วก็1848นะครับอีเทอร์ โอเค Dogecoin นะ หากใครต้องการเหรียญไหนก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับเดี๋ยวผมจะมา บอกราคาให้ โอเคไม้แรกไปเลย 0.196 0.196 0.19 0.190 แล้วก็ 0.185 Dogecoin โอเคนะครับเดี๋ยวผมเอาไปเหรียญหลักๆนะ โอเคเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมหากใครต้องการให้ผมวิเคราะห์ราคาเหรียญไหนก็สามารถบอกได้นะครับ โอเค ผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับหากใคร สนใจยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับแล้วผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสาร เกี่ยวกับการวิเคราะห์ราคาเหรียญ Cryptocurrency ในช่องนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ